สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เรายังอยู่ที่บทที่ แปด เรื่องของวงกลม เราจะมาเรียนในเรื่องของการหาพื้นที่ของวงกลมนะคะ หัวข้อที่ หนึ่ง การหาพื้นที่ของวงกลม ก่อนที่เราจะไปหาพื้นที่ของวงกลมนั้น เราก็ต้องทราบก่อนใช่ไหมคะว่าส่วนไหนคือพื้นที่ของวงกลม จากภาพนะคะ มีการอธิบายบอกไว้ว่าพื้นที่ที่แลเงานะคะ พื้นที่ที่แลเงาเรียกว่าพื้นที่ของวงกลมค่ะ ก็คือบริเวณสีฟ้าที่คุณครูแรเงาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ล่ะค่ะที่เราเรียกว่าพื้นที่ของวงกลม สูตรในการหาพื้นที่ของวงกลมมีดังนี้ค่ะ พื้นที่มีค่าเท่ากับ ตรงนี้อ่านว่า พาย r ยกกำลังสองนะคะ ตรงนี้นะคะอ่านว่า พาย r ยกกำลังสอง ซึ่งจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นักเรียนก็ได้ทราบไปแล้วว่าค่าพายนะคะ ค่าพายมีอยู่สองค่าคือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือ สามจุดหนึ่งสี่ ส่วน r r คือรัศมีของวงกลมก็จะเปลี่ยนไปตามวงกลมแต่ละวงว่ามีรัศมีเท่าไหร่ถูกไหมคะ แล้วในส่วนนี้ในส่วนนี้นักเรียนอาจจะงงว่าคำว่ายกกำลังสองหมายความว่ายังไง r ยกกำลังสองนะคะ คุณครูขอเขียนอธิบายตรงนี้นะคะ r ยกกำลังสองหมายความว่า r คูณกันอยู่สองตัวค่ะนะคะ บางคนอาจจะคิดว่า r ยกกำลังสองคือ r คูณสองหรือเปล่า อันนี้คือคนละความหมายนะคะ r คูณสองกับ r กำลังสองเนี่ยคูณกันสองตัวเนี่ยคือคนละความหมายนะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าสับสนว่าจะต้องเอา r ไปคูณกับสอง จริงๆแล้วมันคือ r สองตัวกำลังคูณกันอยู่ อย่างเช่นถ้ารัศมีของวงกลมนี้มีค่าเท่ากับเจ็ดนะคะ r กำลังสองตรงนี้นะคะ r กำลังสองของเราหมายถึง r คูณกันสองตัวนะคะ ก็หมายความว่าเราจะต้องเอาเจ็ดมาคูณกันสองตัว อย่าเอาเจ็ดไปคูณสองนะคะ เจ็ดคูณกันสองตัวก็คือเจ็ดคูณเจ็ดมีค่าเท่ากับสี่สิบเก้า อันนี้คือความหมายของ r ยกกำลังสองค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่หนึ่งในการหาพื้นที่ของวงกลมกันเลยนะคะ โจทย์บอกว่า หาพื้นที่ของวงกลมที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางยาว หนึ่งจุดสี่ เมตร โดยมีข้อกำหนดว่าพายให้ใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คุณครูเคยบอกใช่ไหมคะว่าบางข้อจะมีการกำหนดค่าพายมาเลย ถ้าเขาบังคับให้เราใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด เราก็ต้องใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะคะ ทีนี้ข้อนี้ค่ะ สิ่งที่เขาบอกมามันคือเส้นผ่านศูนย์กลาง ซึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางเป็นสองเท่าของรัศมี หมายความว่าเราต้องการค่า r เราจะต้องเอาเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยหารด้วยสองก่อน เราถึงจะได้เป็น r ถูกไหมคะ ดังนั้นก่อนที่เราจะทำ พอเริ่มวิธีทำเขาจึงอธิบายให้เราดูก่อนว่าที่ไปที่มาในการหาค่า r หรือรัศมีนั้น เขาจะต้องเอาเส้นผ่านศูนย์กลางมาหารสองก่อนนะคะ บรรทัดแรกเขาก็เลยเขียนว่าวงกลมมีรัศมีหรือว่า r นะคะ เท่ากับ หนึ่งจุดสี่ หารสอง นะคะ หนึ่งจุดสี่ หารสอง เมื่อหารออกมาแล้วเขาได้เป็น ศูนย์จุดเจ็ด นี่คือค่า r หรือรัศมีนะคะ พอได้รัศมีแล้วเราก็ไปเข้าสู่สูตรเลยค่ะจำได้ไหมคะว่าก่อนที่จะเริ่มแทนค่าบรรทัดแรกเราจะต้องเริ่มจาก อะไรคะ ก็คือสูตรนะคะ สูตรพื้นที่วงกลม ตรงนี้อ่านว่า พาย r ยกกำลังสอง บรรทัดที่สองคือแทนค่า แทนค่านะคะ แทนค่าก็แทนไปเลยค่ะ ค่าพายนะคะ ตัวแรกพาย พายเขาให้ใช้อะไรคะ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ตรงนี้เราก็เลยแทนด้วย นะคะ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ต่อไป r r กำลังสอง r ของเราหาได้เท่าไหร่คะ ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด หมายความว่าต้องเอา ศูนย์จุดเจ็ด คูณกันสองตัวนะคะ ไม่ใช่ ศูนย์จุดเจ็ด คูณสอง นะ เพราะนั้นคุณครูก็เลยเขียนเป็น ศูนย์จุดเจ็ด คูณอยู่กับ ศูนย์จุดเจ็ด นี่คือความหมายของ r ยกกำลังสอง จากนั้นค่ะ ในโจทย์นะคะ เนื่องจากว่า ค่าพายของเราคือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด มันเป็นเศษส่วน เขาเลยต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน ศูนย์จุดเจ็ด ทั้งสองตัวเนี่ย ให้มันเป็นเศษส่วนเหมือนกัน เพื่อที่จะได้ตัดทอนกันได้นะคะ อ่ะ ทีนี้ ศูนย์จุดเจ็ด คือทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง ก็จะเปลี่ยนเป็น เจ็ดส่วนสิบ และ เจ็ดส่วนสิบ ทั้งคู่นะคะ ส่วน ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ก็เหมือนเดิม จากนั้นค่ะ เขาก็ตัดทอน อ่า มาตัดทอนกัน นักเรียนจะคูณกันให้เสร็จข้างบนก่อน แล้วมา หารข้างล่างทีเดียวก็ได้ หรือเราจะตัดทอนก็ได้ แต่ข้อนี้นะคะ คุณครูจะตัดทอนให้ดูก็คือ เจ็ด นะคะ ตัด เจ็ด หายไปหนึ่งตัว จากนั้นก็เหลือแค่เอา ยี่สิบสอง ไปคูณกับ เจ็ด นะคะ และข้างล่างก็จะเป็น สิบ คูณ สิบ นะคะ สิบ คูณ สิบ ได้ หนึ่งร้อย ส่วน ยี่สิบสอง คูณ เจ็ด ก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ทำให้บรรทัดต่อมาได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ส่วนร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ มันยังเป็นเศษส่วนอยู่ เราก็ต้องเปลี่ยนกลับไปเป็นทศนิยม เนื่องจากว่ายังไงคะ ค่าที่เขาให้มาตอนแรกมันเป็นแบบทศนิยม เราก็ต้องเปลี่ยนกลับไปเป็นทศนิยมนะคะ และถ้าส่วนเป็น หนึ่งร้อย ก็ต้องเป็นทศนิยม สองตำแหน่ง นักเรียนก็ไล่มาจากข้างหลัง สองครั้งแล้วใส่จุดค่ะ หนึ่ง สอง จุดก็จะอยู่เลข หน้าของเลขห้าใช่ไหมคะ ก็จะตอบ หนึ่ จุดห้าสี่ นะคะ ทีนี้พื้นที่นะคะ พื้นที่ทุกครั้งไม่ว่านักเรียนจะหาพื้นที่ของอะไรก็ตาม จะต้องขึ้นต้นด้วยตารางเสมอนะคะ และมีหน่วยเป็นเมตร นักเรียนก็จะต้องตอบเป็นตารางเมตรนั่นเองค่ะ อย่าลืมสรุปด้วยนะคะว่า ดังนั้นวงกลมนี้มีพื้นที่ หนึ่งจุดห้า ตารางเซนติเมตร และตอบตอบค่ะ ตอบเป็นเลขไทยให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สองค่ะ โจทย์บอกว่า วงกลมมีพื้นที่ ห้าสิบจุดสองสี่ ตารางเซนติเมตร มีรัศมียาวเท่าใด เห็นไหมคะ อ้าว ข้อเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ให้หาพื้นที่ แต่ข้อนี้ให้พื้นที่มา แล้วถามหารัศมี จำเรื่องเส้นรอบวงได้ไหมคะ ว่ามันจะมีข้อมูลอยู่สองฝั่งที่เป็นสมการ ถ้าเขาให้อย่างใดอย่างหนึ่งมา เขาจะถามหาอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าเขาหาให้ฝั่งหนึ่งมา เขาก็จะถามหาอีกฝั่งหนึ่ง จากสูตรตรงนี้นะคะ พื้นที่วงกลมเท่ากับพาย r ยกกำลังสอง ตัวอย่างที่หนึ่งเมื่อสักครู่ ถ้าเขาให้ r มา นักเรียนก็ต้องหาพื้นที่ แต่ข้อสองนี้เขาให้พื้นที่มา เขาก็จะถามหา r เหมือนเหมือนกันกับคลิปที่แล้วในเรื่องของความยาวรอบวงกลมนะคะอ่ะทีนี้บรรทัดแรกเราก็ขึ้นต้นด้วยวิธีทำเหมือนเดิมค่ะอ่ะแต่อย่าลืมนะคะ ข้อนี้เขามีการกำหนดให้ใช้พายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ อ่าทีนี้บรรทัดแรกเริ่มที่สูตรนะคะ บรรทัดแรกเริ่มที่สูตร บรรทัดที่สองแทนค่า แทนค่าหมายความว่าในโจทย์ให้ค่าของอะไรมา เราก็เอามาแทนค่าลงไป สิ่งที่เขาให้มาคือพื้นที่เท่ากับ ห้าสิบจุดสองสี่ ตารางเซนติเมตรใช่ไหมคะ นักเรียนก็เอาพื้นที่มาแทนค่าจากข้อความนี้นะคะ แทนค่าด้วย ห้าสิบจุดสองสี่ ต่อไปฝั่งนี้นะคะ พาย พายเขาให้ใช้ สามจุดหนึ่งสี่ และ r r เรายังไม่ทราบใช่ไหมคะ รัศมี ข้อนี้เขาถามหารัศมี แต่นักเรียนสามารถนะคะ เปลี่ยน r กำลังสองตัวนี้ให้มันอยู่ในรูป r คูณกันสองตัวไว้แบบนี้ก่อนนะ จากนั้นนะคะ มาดูบรรทัดต่อไป เขาบอกว่าจากความสัมพันธ์ระหว่างการคูณกับการหารก็คือการแก้สมการถูกไหมคะ เราสามารถนะคะ เราจะหาค่า r เราก็ต้องกำจัด สามจุดหนึ่งสี่ เนี่ยที่มันคูณอยู่ให้ย้ายไปหารอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะ ก็จะได้เหมือนบรรทัดนี้ แล้วฝั่งนี้ก็จะเหลือนะคะ เหลือแค่ r คูณกันสองตัว อ่า ก็จะได้ r คูณ r เท่ากับ ห้าสิบจุดสองสี่ หารด้วย สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ จากนั้นนักเรียนจะไปคำนวณโดยการฝั่งนี้นะคะ นักเรียนจะไปคำนวณโดยการเปลี่ยนเป็นเศษส่วนหรือว่าหารกันโดยการตั้งหารยาวยังไงก็ได้นะคะ ก็จะได้เป็น สิบหก อ่า ฝั่งนี้เขาได้เป็นหารกันแล้วได้ สิบหก r คูณ r มีค่าเท่ากับ สิบหก ทีเนี้ย r กับ r มันคือตัวเดียวกันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันเปลี่ยนไปเป็นตัวเลข แสดงว่ามันต้องเป็นตัวเลขหรือว่าจำนวนเดียวกัน เราก็ต้องมาดูว่าจำนวนใดที่เป็นจำนวนเดียวกัน คูณกันแล้วมีค่าเท่ากับ สิบหก อ่า อะไรคูณกันได้ สิบหก หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง สองคูณสองได้สี่ คำว่าตัวเดียวกันนะคุณครูจะเขียนให้ดู หนึ่งคูณหนึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่ง อันนี้คือคำว่าจำจำนวนเดียวกันนะคะ สองคูณสอง แล้วก็ลองไล่ไป มีค่าเท่ากับสี่ สามคูณสาม มีค่าเท่ากับเก้า สี่คูณสี่ มีค่าเท่ากับ สิบหก อ่า ได้แล้วใช่ไหมคะ ได้เท่ากับ สิบหก แล้ว หมายความว่า สี่ คือ สี่คูณสี่ มีค่าเท่ากับ สิบหก ค่ะ อ่า และเนื่องจาก สี่คูณสี่ นะคะ มีค่าเท่ากับ สิบหก หมายความว่า r หนึ่งตัวมีค่าเท่ากับ สี่ ถูกไหมคะ เนี่ย r แต่ละตัวเนี่ย r ตัวที่หนึ่งก็มีค่าเท่ากับสี่ r ตัวที่สองก็มีค่าเท่ากับสี่ เพราะฉะนั้นจึงเป็นข้อสรุปบรรทัดต่อมาว่าจะได้ว่าไอ้คำว่า r คูณ r เนี่ยมันคือ สี่คูณสี่ นั่นเอง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้า r เดียวแสดงว่า r เดียวก็คือ สี่ เดียว ตัวสี่เลขเดียวถูกไหมคะ ถ้า r คูณ r เท่ากับ สี่คูณสี่ เพราะฉะนั้น r ตัวเดียวก็จะเท่ากับ สี่ ตัวเดียว ดังนั้นเราก็จะได้ข้อสรุปแล้วค่ะว่า วงกลมนี้มีรัศมียาว สี่ เซนติเมตร ข้อนี้ทำไมเขาตอบ สี่ เซนติเมตรอย่างเดียวคะ เพราะเขาไม่ได้ถามหาพื้นที่ เขาถามหาความยาวของรัศมี ซึ่งความยาวเราก็ต้องตอบเป็นเซนติเมตรเหมือนเดิม อ่า และอย่าลืมตออบตอบ สี่ เซนติเมตรแบบนี้ด้วยนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สามค่ะ ตัวอย่างที่สามโจทย์บอกว่า หาพื้นที่ส่วนที่ระ ระบายสี อ่ะ มาดูพื้นที่ส่วนที่ระบายสี ถ้านักเรียนมองแค่ภาพ นักเรียนจะเห็นนะคะ ถ้าส่วนที่ระบายสีเนี่ย มันจะเหมือนโดนัท หรือเหมือนล้อรถ ใช่ไหมคะ อ่ะ เนี่ย ส่วนที่ระบายสีเนี่ยจะเหมือน โดนัท หรือเหมือนล้อรถ อ่ะ แล้วในเนี้ยที่คุณครูสอนไปคุณครูสอนหาแบบเต็มใช่ไหม แบบเต็มของวงกลมนะคะ แล้วทีเนี้ยเราจะหายังไงล่ะ ในเมื่อรูปนี้มันไม่เต็ม แต่นะคะ หาได้นะคะ ถ้านักเรียนมอง ดีๆไม่ได้ไปมองที่พื้นที่ลองมองที่เส้นมันมีวงกลมที่ซ้อนกันอยู่ สองวงก็คือวงเล็กกับวงใหญ่ถูกไหมคะอ่าคุณครูวงเล็กเนี่ยเขาจะระบายสีด้วยสีขาวอ่าบริเวณนี้ค่ะสีขาว แต่ถ้าเป็นวงใหญ่เขาจะระบายด้วยสีฟ้าถูกไหมคะสีฟ้าก็คือวงใหญ่เนี่ยถ้าคุณครูวาดเต็มๆเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนี่คือวงใหญ่ อ่ามันทับซ้อนกันอยู่แต่ทีเนี้ย ถ้าเราดูส่วนที่ระบายสีจริงๆมันคือ การเอาวงใหญ่ แล้วลบพื้นที่ส่วนที่เป็นวงเล็กออกไปถูกไหมคะถ้าเราลบพื้นที่ส่วนที่เป็นวงเล็บ วงเล็กตรงเนี้ยออกไป เอาวงใหญ่แล้วลบวงเล็กออกไปเราก็จะได้พื้นที่ส่วนที่แรงเงาที่เป็นสีฟ้าอ่าอันนี้คือ concept ในการคิดก่อนเราต้องอ่าหา concept หรือว่าแนวคิดก่อนว่าเราจะ แสดงวิธีทำไปในรูปแบบไหนแล้วค่อยไปแสดงวิธีทำตามขั้นตอนนะคะ concept ของข้อนี้ก็คือ วงใหญ่นะคะ อ่ะวงใหญ่คุณครูเขียนให้ดูก่อนนะ ลบ วง เล็ก อ่าวงใหญ่ลบวงเล็กก็จะได้พื้นที่ส่วนที่แรงเงาทีนี้หมายความว่าเราจะต้องหาพื้นที่ทั้งวงใหญ่และวงเล็กแล้วค่อยนำมาลบกันดังนั้นค่ะก็ไปที่วิธีทำอ่ะวิธีทำก็ขึ้นต้นด้วยเหมือนเดิมค่ะ สูตรการหาพื้นที่วงกลมคือ พาย r ยกกำลังสองอันดับแรกครั้งที่หนึ่งนะคะครั้งที่หนึ่งเขาหาพื้นที่ของวงกลมใหญ่ก่อน วงกลมใหญ่เราก็ต้องดูรัศมีของวงกลมใหญ่นะคะซึ่ง รัศมีของวงกลมใหญ่คืออะไรคะ เส้นนี้ค่ะวงกลมใหญ่คือลากจากจุดกึ่งกลางเดียวกัน แล้วลากมาที่เส้นรอบรูปของวง ยาวหกเซนติเมตรนะคะเราก็แทนค่าไปค่ะ พายเขาแทนค่าด้วย สามจุดหนึ่งสี่ และรัศมีก็คือ r ใช่ไหมคะ r ยกกำลังสอง r ยกกำลังสองคือ r คูณ r อ่า r คูณ r หมายความว่าของวงใหญ่ก็ต้องเป็นหกคูณหก จากนั้นก็คูณกันออกมาข้อนี้เขาคูณกันออกมาได้เป็น หนึ่งร้อยสิบสามจุดศูนย์สี่ ตารางเซนติเมตรต่อไป ข้อสองหา พื้นที่ของวงกลมเล็กนะคะพื้นที่ของวงกลมเล็ก ก็เหมือนกันค่ะใช้สูตรเดียวกันตรงนี้เลยขึ้นต้นเขียนสูตรแค่ครั้งเดียวนะคะถ้าเราใช้ ค่า r ของวงกลมใหญ่เนี่ยเอาโทษทีค่ะค่าพายของวงกลมใหญ่เราใช้ สามจุดหนึ่งสี่ เพราะฉะนั้นวงกลมเล็กเราก็ต้องใช้ สามจุดหนึ่งสี่ เพื่อไม่ให้เกิดความคลาดเคลื่อนหรือแตกต่างกันนะคะส่วน r r กำลังสองนะคะ ก็คือ r คูณ r r หรือรัศมีของวงกลมเล็ก มาดูรัศมีของวงกลมเล็ก ก็คือลากจากจุดกึ่งกลางไปยังเส้นรอบรูป หรือเส้นรอบวงของวงกลมเล็ก ก็คือสามเซนติเมตร เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็เลยเขียนเป็นสามคูณสามนะคะ พอเอา สามจุดหนึ่งสี่ นักเรียนก็ไปคูณกัน จะเอาสามคูณสามได้เก้าก่อน แล้วเอาเก้าไปคูณกับ สามจุดหนึ่งสี่ ก็ได้นะคะ ในข้อนี้เขาคูณกันออกมาได้เป็น ยี่สิบแปดจุดสองหก ตารางเซนติเมตร จากนั้นหาทั้งสองวงเล็ก วงเล็กและวงใหญ่แล้วนะคะ ก็กลับไปที่คอนเซปต์ของเราที่เราบอกว่าจะต้องเอาพื้นที่ของวงกลมใหญ่ ลบ พื้นที่ของวงกลมเล็ก จึงจะได้ส่วนที่แลเงาใช่ไหมคะ เราก็มาเขียนว่าดังนั้นนะคะ ดังนั้นส่วนที่ระบายสีหรือพื้นที่ที่แลเงานั้น มีพื้นที่เท่ากับอ่าเอาวงกลมใหญ่ พื้นที่วงกลมใหญ่คือเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยสิบสามจุดศูนย์สี่ ลบ ยี่สิบแปดจุดสองหก ก็จะเขียนได้แบบนี้นะคะ นักเรียนก็ไป ทดในกระดาษทดแล้วลบกันระหว่างทศนิยมนะคะ ลบกันออกมาได้เป็น แปดสิบสี่จุดเจ็ดแปด ตารางเซนติเมตร ก็ตอบนะคะ ตอบเป็นตัวเลขไทย ตรงนี้บรรทัดสุดท้าย แค่นี้นะคะในการหา พื้นที่นะคะ บางทีมันคุณครูได้อธิบายไปทั้งสามตัวอย่างแล้ว บางทีนะคะ อย่างตัวอย่างที่หนึ่ง เขาก็จะถามเราตรงๆเลยว่า ให้รัศมีมาแล้วถามหาพื้นที่ นักเรียนก็แทนค่าไปตามสูตร ส่วนข้อที่สองนะคะ ให้พื้นที่มาแล้วถามย้อนกลับไปหาว่าแล้วรัศมีมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อย่าลืมว่า r คูณกันสองตัวหมายความว่าจะต้องเป็นตัวเลขหรือจำนวนเดียวกันที่คูณกัน แล้วมีค่าเท่ากับ สิ่งที่เขาคำนวณให้นะคะอ่ะและอย่างตัวอย่างที่สามนะคะ มันก็จะเป็นตัวอย่างที่ เพิ่มความซับซ้อนขึ้นมาหน่อย คือมีการเอาพื้นที่ของวงกลมทั้งสองวงมาทับซ้อนกัน แล้วก็ถามหาแค่ส่วนที่แรงเงา แล้วก็เคยหามาบ้างแล้วในพื้นที่สี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ เราก็จะเอามาวงใหญ่กับวงเล็บมาลบกันถึงจะได้ส่วนที่แรงเงา ก็ให้นักเรียนคิดและเขียนเป็นขั้นตอนมาแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ